ปลาช่อน ก็มีนะครับ โอ้โห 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 สวัสดีครับพี่น้อง ตอนเช้าๆเช่นเคยนะครับ พาพี่น้องมาทุ่งนานะครับ ก็มาดูลอบที่ใส่ไว้นะครับผม วันนี้ก็ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้เสียงปลาครับผม ยังมีเยอะอยู่นะครับ ยังเหลือเยอะอยู่ครับผม ในลอบเป็นยังไงเอ่ย โอ้ย งูอีกแล้วครับ มีหน้าครับผม โอ้ย เนี่ยครับมีงูเข้ามันก็จะไม่เข้านะครับผม เนี่ยเข้าแล้วมันก็ตายอยู่หน้ารอบนะครับ ไม่มีปลา <laughs> เข้านะฮะ โคตรเซ็งเลยครับผม นี่ฮะ โอ้ โคตรน่าเบื่อเลยครับ เซ็งครับผม เข้านิดเดียวนะฮะมีงูเข้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ โคตรเซ็งเลยครับ ได้แค่นี้ครับ <laughs> มีงูนะครับผม งูมันเข้าแล้วมันก็ตายอยู่หน้ารอบนะครับปลามันที่ไหนมันจะเข้านะ มันเข้ามาเห็นงูมันก็ไม่เข้าแล้วนะ นี่เดี๋ยวลุ้นตอนเย็นนะฮะ ใส่ไว้แล้วนะครับผม สวัสดีตอนเย็นครับทุกท่าน ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับแต่ยัง มีแดดอยู่นะครับผม ดูข้าวครับผม โอ้ไปเปลี่ยนสีเร็วมากนะครับผม จะเป็นสีทองแล้วนะฮะ ปลาที่กระโดดขึ้นมาเยอะเลยครับผม เนี่ย ตายไปบ้างแล้วก็มีนะ โอ้โห เยอะอีกแล้วครับทุกท่าน ในรอบเยอะอีกแล้วครับ เห็นปลาช่อนอยู่นะครับมีปลาช่อนเข้าอยู่นะครับผม ปลาช่อนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้านะ มาดูกันครับผม ปลาช่อน ก็มีนะครับ โอ้โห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  ว้าวฮะ โอ้ปลาช่อนหลายตัวอยู่นะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับผม นี่ครับผม ครับ ปลาช่อนพอมีอยู่นะครับ ปลาช่อนหลายตัวอยู่นะครับผม ปลาสลิดก็ตัวสวยอยู่นะ เนี่ย ก็ส่วนใหญ่ปลาสลิดปลาช่อนมันจะไม่ค่อยเข้านะครับผม มันจะโดดข้ามนะฮะ ก็มีบางส่วนที่จะเข้าบ้างนะฮะ ถือว่ายังหมานอยู่นะครับรอบเย็นนะครับผม นี่ครับปลาช่อนที่มันโดดข้ามนะ โดดข้ามแล้วมาอยู่อย่างนี้นะฮะ ถ้างูไม่เข้าก็ยังพอได้กินอยู่นะ ก็จะไม่ได้เยอะเหมือนช่วงแรกๆนะครับแต่ ถือว่าได้ พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่นะครับผม นี่ฮะเรียบร้อยครับ ถ้างูไม่เข้าหรือว่าคนมากวนนะครับ ก็จะเข้าเรื่อยๆอยู่นะครับผมอาจจะไม่เยอะเหมือนช่วงแรกๆนะฮะแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับได้ทุกวันอยู่นะครับผม ก็ส่วนมากก็มีแต่งูนะครับแล้วก็ มีพวกมือดีมาลักเอาก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันอีกทีนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับผม ตอนเย็นๆนะฮะ ข้าวเริ่ม จะเป็นสีทองแล้วนะฮะ ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับสวัสดีครับ